กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอาภรณ์ สาราคำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต 4 พรรคเพื่อไทยวันนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องขอให้ก่อสร้างฝายน้ำล้นห้วยดินอิดค่ะท่านประธานคะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องชาวตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีขอความอนุเคราะห์สร้างฝายน้ำล้นห้วยดินอิดค่ะ เนื่องจากบริเวณนี้มีลำห้วยนาน้อยซึ่งเป็นแหล่งน้ำร่องน้ำที่เกิดตามธรรมชาติในหน้าฝนมีน้ำท่วมค่ะแต่พอหน้าแล้งกับเก็บน้ำไม่ได้ น้ำก็ขาดแคลนประชาชนที่จะใช้บริโภค อุปโภคบริโภคขาดแคลนมากเลยค่ะท่านประธานคะดิฉันจึงขอฝากถึงท่านประภัสโพธสุธนช่วยแก้ไขให้พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ เรื่องที่สองค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากนายอาคมจวงทองและนายสุรพลแจ้งดีผู้ใหญ่บ้านบ้านเชียงงามหมู่ที่3และหมู่ที่15อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเรื่องขอความอนุเคราะห์ ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเสาไฟกิ่งเดียวค่ะทางหลวงหมายเลข2312ถนนหนองหานสุมเส้า ท่านประธานคะเนื่องจากบริเวณ ถนนเส้นนี้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อน เรื่องไฟฟ้าแสงสว่างไม่เพียงพอ ในการสัญจรไปมาในยามค่ำคืน ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นย่านชุมชนที่มีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและการจราจรก็หนาแน่นจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งส่งผลให้ประชาชนได้รับความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะดิฉันจึงขอความอนุเคราะห์ถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองหานช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องบ้านเชียงงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ